ซื้อมากันเฮ็ดเอาอีก นี่มื้อนั้นล่ะเพิ่นเลี้ยงไอติม เบิด 900
ยายเกิดเจ้าไปหยัง เจ้าไปหยัง
ไปหยังยาย พาไปเข็นข้าวก่อน เอาสีใส่อยู่เด้อ
เออ พาอันเอารถพ่วงหาเข็นเอา ผู้ใดให้
อันนี้ต้องบอกบักบุญเรียนแล้วมาตักนี่บักตอ
แม่ทะเบียน มันแม่นไปเอาของแม่ทะเบียนบ่ ไม่ให้แม่ทะเบียนก็ให้ปุ๋ยหนึ่ง กับดินรถหนึ่ง เห็นถ้าเจ้าเข้ามาเนี่ย เจ้าสิบ่อยู่ซื่อๆ เพราะว่าเจ้าก็สิอยากให้อันนั้นอันนี้ล่ะ
สมปอง เจ้าให้คิดรถก็บ่ไหว บ่หวาง บ่หวี
โอ้ย อยู่ไสน้อเงินอี
เงินล้านนอนพอแฮง
เงินล้านอยู่ไส
อยู่ธนาคาร
คนมีเงินล้านมาหาขายผักขายปลากินดอก
ลูกหลาน
เจ้าเว้าเด้อเฒ่า แล้วพอเฒ่าลักไปหาเจ้าก็ขายตัวกินบ่ไหวบ่ไหว
แล้วมีคนไปหาก็ขาย
เออ
บ่แม่นเด้อ แต่ลูกกูน้อยๆ อยู่นำมึงนี่
เจ้าก็ขาย
มันบ่มีเงินเนาะแต่เนาะ เออ พูดถือว่าเฮา แต่
ตะกี้เจ้าอิหยังเจ้าก็ขายเป็นเบิด เจ้าก็ขายดีเท่า
ปลาไปขายเนาะ ไอ้ลักเจ้าลูกน้อยๆ ปลาตาย
ข้อยซื้อมันเจ้ามื้อวานข้อยได้ต้มกินอยู่
ต้มกินบ่ต้มกินก็ตามมึงซะแม่ ขายกินสิ
เอามันซื้อมาหนึ่งมันบ่เบิด แต่เหลืออยู่ เริ่มได้ต้มมื้อวานนี่แหละ
แม่น้องท้องเราฟังไว้ขาวเป็น
แต่มันสิโกงสิเนี่ย
แล้วคนเคยขายขายไป
คนมัน
แต่มันกินบ่หมดก็
เออ มันกินบ่หมดเขาขายไป มื้อนี้ก็ไปอีกล่ะ พะนั้นว่าสินอนอยู่บ้าน
บ่พื้นป่านั่นก็มีอยู่ดอก หังบ่มีผู้ไปสูบ
เออ ที่ไสเฒ่ากูสิไปตักซุ่ม
ไปตักเด้อ ท่านได้สูบ
อยู่ไส
ฮะ
ไปส่งพุ่นล่ะ
เจ้าสิไต่คือแต่แหล่เต่าเด้อ มันอยู่แถวเดียวกัน
บ่ไป บ่ไปไกล
มันบ่แม่นกินอยู่แถวเดียวกันมั้ง
อยู่ตรงไหน
จักแล้วแหละ
ตรงทางใต้พุ่น
มันเหลือหลายสาอยู่ สูบไม่กินของเจ้าของนี่สาหนึ่ง ของตาเฒ่าสาหนึ่ง ของตาเฒ่าก็เหลืออยู่สองสา ของเจ้าของเหลือสา บ่ที่ว่าได้สูบมันมีดอก มันหัง
มันมีอยู่ มันมีคน
สูบ เออ มันมีอยู่ กันสูบหมุนเวียนกันนั่นล่ะ มีทุกคนว่า
เจ้าสิเว้าอีหยัง บักออด เวลาพาลูกไปตึกบ่ได้ เวลาอีโตไปอยู่โรงพยาบาลนาแตไปตึกแหเขาได้ตัวทอดที่มึงอย่ามาตั๋วกูทะเลียน ปีใดมึงจะตั๋วตะกู
เดี๋ยวนี้หยัง
แม่ผู้หนึ่งกินหมดแล้วก็ไปสูบของผู้หนึ่ง
ผู้ใดเอิ้นเจ้า
ก็มีแต่น้องสาวหลาข่อยล่ะ เขาย่านเสียที่ไฮ่ที่นาเขา
มันเป็นร้านหน่อย เขาสิไปทางไหน นั่นน่ะ
มันเล่นกันว่า
มันเล่น
บ่แม่นดอก เสียงอีในองค์ยกอิหยังกัน
เป็นเสียงกันบ่
ยังบ่เอิ้นเฮาไป